เนื้อเขียวว่านเถาวัลย์หลงครับพี่น้องครับเนื้อเขียวว่านเถาวัลย์หลงนี่คือพระ ขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์เล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนื้อ เขียวว่านเถาวัลย์หลงสวยงาม มาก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 เห็นไหมครับเนื้อเขียว สวยมากๆนี่ครับโอ้โห งดงามเหลือเกินนะครับ นี่ครับโอ้โห งดงามมากเรามาดูกันครับว่าสวยงามขนาดไหนเรามาลงกล้องกันดูนะครับ นี่คือความสวยสดงดงามนะครับนี่ครับ ปึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อหา มีความหนึกนุ่มนะพี่น้องครับมีความหนึกนุ่มพิมพ์ทรงนั้นงดงามมากนี่ครับ องค์นี้สมบูรณ์มากนะครับดูเป็นองค์ครูได้ทุกมิติเลยสมบูรณ์มาก นี่ครับเส้นนี้จะคมกริบเลยนะครับพี่น้องครับเส้นเนี้ย นี่ครับเห็นไหมครับเส้นเนี้ย คมกริบเลยนี่ไหมครับคมมากนะครับพี่น้องครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับคมกริบเลย ลักษณะของอ่าดวงตาจะเป็นหลุมโบเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะลักษณะของมือของแขนเป็นเอกลักษณ์นะครับเราต้องจดจำหมดเลยข้างแขนนี้จะมีขีดนะฮะข้างแขนนี้จะมีขีดนะพี่น้องครับเนี่ยข้างนี้จะมีขีดนะ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามมาก โดยเฉพาะเนื้อหานะครับ นี่เนื้อหา นี่ เขียวๆเนี่ยมาจากว่านเถาวัลย์หลงซึ่งมี เสน่ห์นะครับให้เรารักเราหลงอะไรต่างๆหลวงพ่อหลวงปู่ทิมท่านจะเอาวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ นี่ครับ นี่ สวยงามเหลือเกินด้านหลังก็จะเป็นยันห้าสวยงามมาก นี่ครับจะมีขีดซ้อนตรงนี้นะพี่น้องดูดีๆนะครับ นี่ครับจะมีขีดซ้อนเส้นซ้อนด้านในนี้นะครับสังเกตดีๆนะ นี่เห็นไหมครับจะมีขีดซ้อนเล็กๆนี่ครับ นี่ขีดซ้อนเล็กๆนะฮะซ้อน ต้องตะแคงบางทีต้องตะแคงดูนะครับพี่น้องครับ นี่ครับงดงามมาก สวย อือหือ ใครที่ชอบสายหลวงปู่ทิมพลาดไม่ได้เลย ใครอยากได้ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ นี่ครับ ต่อมาได้เลย พิมพ์เล็กเนื้อว่านเถาวัลย์หลงผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับผม